ยังอยู่ในรายการเพื่อนกันวันติดโควิดกับช่วงนี้ตั้งวงแชร์ค่ะ ถ้าพูดถึงหนังพาไปทุกคนร้องอ๋อไหมคะ แล้วก็พี่บอลพี่ยอดอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่บอลทายาทเดชเสถียรและพี่ยอดพิศาลแสงจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ไปหลายประเทศมากแล้ว แล้วก็ตอนนี้เห็นบอกมีถึงซีซั่น5แล้วนะคะ ใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเห็นบอกโควิดมาอยู่กับเราเป็นปีที่2แล้วอะพี่อยู่กันยังไงอะคะ
ใช่ ก็ช่วงโควิดโชคดีที่มันบังเอิญมาลงล็อกกับช่วงที่พวกพี่ต้องเก็บตัวแล้วก็ตัดต่อรายการอยู่แล้วที่บ้านนะครับ มันก็เลยเอาจริงๆก็คือไม่ได้กระทบกับชีวิตตามที่วางแผนเอาไว้มากนัก เพราะว่าถ้าเป็นช่วงตัดต่อพวกพี่ก็จะต้องเก็บตัวอย่างเงี้ยเป็นปีๆอยู่แล้วครับ ซึ่งปีก่อนๆน่ะจะลำบากมากเพราะว่าเวลาเราเก็บตัวเนี่ยเราจะเห็นตามโซเชียลมีเดียว่าเพื่อนๆได้ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่กันแล้วเราก็จะอึดอัดเพราะเราไปไม่ได้ แต่ปีนี้ทุกคนอยู่บ้านทำงานเป็นเพื่อนเรากันหมดเลย
<laughs>
ความจริงตอนนี้ก็หลังจากตอนช่วงโควิดเนี่ยเราก็ทิ้งทริปไปหนึ่งทริปนะครับ ก็เสียหายไปเลยล่ะเนาะเพราะว่าเราวางแผนไว้ว่า
อืม
จะถ่ายทำทริปหนึ่ง
ค่ะ
ตอนช่วงที่โควิดระบาดใหม่ๆเนี่ยคือเราก็ยังไม่แน่ใจว่าโรคนี้มันคืออะไร แต่ว่า แผนการเดินทางของเราอะเตรียมตัวไว้ทุกอย่างแล้วทั้งตั๋วเครื่องบิน
อืม
ทั้งที่พักเนาะเราก็จองไว้แทบจะครบรูทแล้ว
อืม
แต่
ค่ะ
ตอนนั้นที่มีข่าวก็คือว่าประเทศที่เรากำลังจะไปเนี่ยเหมือนมีพบเริ่มพบโควิดเป็นรายที่3หรือ5นี่แหละ มันก็ค่อนข้างกระทบและสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นคือสิ่งที่มันไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดในชีวิตมันก็ต้องเกิด การแบบ เลื่อนออกอากาศหรือการเลื่อนการเดินทางหรือสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดว่าเราหลีกเลี่ยงมันว่าเฮ้ยต่อให้ฟ้าถล่มดินทลายเราจะไม่ทำอะไรอย่างนี้เด็ดขาดมันก็เกิดขึ้นได้ ใช่ไหม
อ้อ
แล้วหลายๆคนก็เกิดแบบนี้ขึ้นเหมือนกัน
ครับ
แต่สิ่งที่คิดว่าเราโชคโคตรโชคดีในการที่ในภาวะโควิดอย่างเงี้ยครับคือโคตรโชคดีกว่าคนทั่วไปคือเรายังมีงานทำอ่ะ
อืม ค่ะ
อืม
เออ
เราเห็นแบบโอ้
ใช
พ่อหลายคนเกิดภาวะโควิดอย่างเงี้ยหลายคนตกงานไปเลย
อืม
แล้วก็เจ๊งไปเลยก็มี
อืม
อืม
ซึ่งแบบอันนี้คือน่าเห็นใจมากแล้วสิ่งที่แบบโห กระทบอย่างรุนแรงคือกระทบภาวะจิตใจเราที่แบบเออเฮ้ยเราทำบุญมาอะไรวะทำไมแบบเราก็ยังมีงานทำอ่ะอย่างน้อยอ่ะแต่เพื่อนมนุษย์หลายคนเนี่ยตกงานไปแล้ว
อืม
อืม
แล้วก็ลำบากไปแล้วแล้วก็ตอนนี้เคว้งคว้างชีวิตว่าจะเอายังไงอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ยังมีอยู่
ตอนนี้เห็นบอกซีซั่น5แล้วใช่ไหมคะ ไหนแอบแบบว่าเล่าให้ฟังหน่อยสิหนังพาไปของเราซีซั่น5เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ซีซั่นห้าเป็นยังไง
เป็นยังไงล่ะ
เป็นยังไงล่ะเนี่ยกักตัวตัดต่อเนี่ย
ซีซั่นห้าก็จริง ก็จริงๆซีซั่น5เป็นทริปที่เดินทางลำบากมากที่สุดทริปหนึ่งของเราเนาะ
โอ้โห
เราเริ่มเราไปแทนแถบประเทศเอเชียกลางครับประเทศสถานทั้งหลายแล้วก็แต่เริ่มต้นไปที่ประเทศอิหร่านนะครับตอนนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าทริปนี้เป็นทริปในภูมิภาคในเขตที่เราอะ
อืม นี่ไง
รู้สึกว่า เรามองข้ามมาตลอดเราจะไม่ค่อยสนใจประเทศภูมิภาคเอเชียกลางทั้งหลายมาก่อนนะครับ แต่ว่าการตัดสินใจไปในครั้งนั้นก็ทำให้พบว่าทริปนี้ได้เจอความลับหรือเจอเรื่องที่เราไม่รู้อะเยอะมากมันเซอร์ไพรส์เราทุกๆเมืองทุกๆประเทศที่เราไปเลยอะครับแล้วก็เป็นซี้ซั่นที่เราเจอเรื่องลำบากมาก
ค่ะ โอ จะต้องหาที่เที่ยวในประเทศไทยก่อน
จริงๆสำหรับซีซั่นเนี้ยเราก็จัดเซตเนื้อหาครบแล้วนะครับ
อ่า
แต่กำลังคิดว่าไอ้เรื่องเที่ยวเนี่ยหลังจบเพราะว่ารายการหนังพาไปมันจะมาเป็นซีซั่นครับมันก็จะมาเป็นช่วงๆแล้วก็จะต้องเบรกไปซึ่งมันใกล้ช่วงจะจบซีซั่นแล้วแต่ว่าไอ้ช่วงหลังจบซีซั่นเนี่ยเราก็คิดแต่เรื่องเที่ยวของตัวเองแล้วครับ
อืม
<laughs> ทั้งอะไรนะมีพัทยาภูเก็ตเชียงใหม่อะไรพวกเนี้ยเราก็เล็งเอาไว้หมดแล้วครับว่าเดี๋ยวจบงานปั๊บเนี่ยเราก็จะตระเวนเที่ยวเท่าที่สถานการณ์จะเอื้อให้เราไปเดินทางได้ในช่วงนั้นๆนะครับ
ค่ะ คืออยากจะรู้ว่าในมุมมองของพี่บอลพี่ยอดอะค่ะคือเรามองนะคะส่วนของสถานการณ์โควิดเนี่ยกับการที่เดินทางหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยมองยังไงกับเรื่องนี้คะ ทั้งผลกระทบทั้งสิ่งที่เราคาดหวังว่า จะได้แบบ ผ่านวิกฤตนี้ไปในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องโควิดเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้ครับ คิดว่าการเรียนรู้แล้วก็การ ทำสถิติแล้วก็การจดจำว่าปัญหาแบบนี้ควรจะรับมือยังไงหรือมีทางเลือกการแก้ปัญหาแบบไหนเนี่ยบ้างในช้อยของเรา
อืม
มันสำคัญมากๆครับ
อืม
รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ระบบของเฉพาะชีวิตของเรานะครับ
ค่ะ
แต่มันรวมไปถึงการจัดการของทั้งประเทศด้วยซ้ำสิ่งนี้มันต้องถูกถอดบทเรียนแล้วก็ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ครับผมคิดว่าอันเนี้ยอยากมองไปถึงตรงนั้นแล้วก็เพื่อเอามาเรียนรู้ต่อไปแล้วก็ต้องมีการชำระสะสาง
อืม อืม
ในสิ่งที่เป็นยังเป็นข้อกังขาแล้วก็มีคนที่ต้อง
อ่า
ได้ผลประโยชน์แบบที่อยู่บนความ
ทุก
อยู่บนความทุกข์ของมนุษย์ด้วยกันเองอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องถูกสะสางแต่ว่าเราได้บทเรียนแล้วแล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนจะจำมันอย่างดีในช่วงชีวิตนี้ของเราครับอันนี้มองไปถึงอนาคตนะครับแล้วเราจะดีขึ้นเชื่อแน่นอนครับเราจะดีขึ้น
อื ม อ่า ค่ะ
แต่น้องถามเรื่องการท่องเที่ยวครับพี่ยอด
นี่ไงกำลังจะบอกไงพอมา
<laughs> อ๋อ
อ่า <laughs>
ถึงเนี้ยแล้วเมื่อเราปูพื้นฐานว่าเราดีขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ
อืม
มันจะ ถูกคล้องจองไปกับการเรื่องการท่องเที่ยวเศรษฐกิจทุกอย่างเลยครับ
อ่า
อืม
เพราะว่าเราจะถูกวางแผนเราก็คิดก่อน
นี่ไง
คิดว่ามันมีเหตุปัจจัยแล้วก็อะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาได้
ค่
อืม
แล้วเราจะมีการแบบเขาเรียกว่าเหมือนทุนสำรองอะ
ะ อ่า
สำหรับทุกๆคน
อืม
ว่าเหตุการณ์ที่มันต่อให้มันแน่นอนนะแต่มันจะมีสิ่งที่มันไม่แน่นอนเกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้น
เออ
เราต้องเตรียมพร้อมบ้างแล้วก็
ค่ะ
ก็ต้องเตรียมหัวใจตัวเองเรียนรู้เรื่องพวกเนี้ยแล้วพร้อมรับมือพร้อมปรับตัวเราต้องเรียนรู้พัฒนาขึ้นครับถ้าการหยุดนิ่งเนี่ยมันก็คือเท่ากับตายไปเลยอะ
อา นั่นน่ะสิ ค่ะ การที่แบบว่าเราจะเลือกสถานที่ท่องเที่ยว การที่เราจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะที่ไปแต่ละประเทศเนี่ย มันมีมุมมองใหม่กับเรายังไงหลังจากเจอโควิดแบบเนี้ยคะ
อ่ะพี่บอลตอบ <laughs> หลังจากพี่ยอด <laughs> ตอบ
เยอะอัดอั้นมากเลยนะ
<laughs>
ไม่พี่ยอดชิงตอบก่อนพี่บอลไงเออ
ว่า
เออ
คือถ้าเกิดเป็นเรื่องการวางแผนเดินทางครั้งต่อไปที่แน่ๆเลยคือการเลือกประเทศที่จะไปอะครับเรื่องของสถานการณ์โควิดเนี่ยคิดว่ามีผลแน่นอนเพราะว่า
อา ทันอืม
ในโลกเนี่ยยังคิดว่ายังมีอีกหลายดินแดนที่
ไม่รับเรา
เออไม่รับเราด้วย
<chuckles>
แล้วก็สถานการณ์โควิดในประเทศเขาอาจจะยังไม่นิ่งผู้คนอาจจะยังไม่ได้รับวัคซีนมากพอเมื่อก่อนเราอาจจะอยากไปผจญภัยในแบบประเทศที่แบบห่างไกลหน่อยอย่างเงี้ยครับ
อา อืม
แต่ตอนนี้เรื่องของโควิดอะทำให้เราต้องคำนวณเยอะขึ้นว่าแล้วถ้าเกิดโควิดที่นั่นยังระบาดหนักอย่างเงี้ยครับเรายังกล้าไปอยู่ไหมวัคซีนที่เราฉีดมามันจะป้องกันได้แค่ไหนอาจจะป้องกันการตายได้แต่ถ้าเราไปติดแล้วเราป่วยในประเทศที่มันอยู่ห่างไกลจะทำยังไง
ค่ะ ค่ะ อา
ปัจจัยพวกนี้ทำให้คิดว่าช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะต้องแบบเที่ยวในดินแดนที่ค่อนข้างมีความปลอดภัยพอสมควรก่อนอย่างน้อยก็ในช่วงปี2ปีนี้ที่ยังกระจายวัคซีนไปไม่ทั่วเงี้ยครับ
อ
เนี่ยครับแค่เรื่องการวางแผนที่เที่ยวเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้ว
ื ม
แล้วต่อไปก็คือคิดว่าการเดินทางจะต้องเริ่มมีปัญหามากขึ้นสำหรับคนที่อยากเที่ยวแบบประหยัดแบบเราอะครับ
อืม นั่นน่ะสิ
เพราะว่า พวกโรงแรมเล็กๆหรือว่าเมื่อก่อนเราสามารถมี Airbnb มีโฮสเทลถูกๆอยู่ตามแบบทั่วไปหมดเปิดกันเต็มไปหมดทั้งโลกเลยนะครับซึ่ง2ปีมาเนี้ยคิดว่าต้องมีล้มหายตายจากไปไม่ใช่น้อยครับ
ค่ะ ค่ะ อ
อาจจะตา
ทำให้คิด
ืม
ยจริงๆด้วยซ้ำ
เอออาจเจ้าของอาจจะไม่อยู่แล้วด้วย
เออ จะเจ้าของอาจจะไม่อยู่แล้ว
ทำให้คิดว่าต่อไป
จริงจริง
choice ในการที่เราจะหาทางเที่ยวอย่างประหยัดเนี่ยอาจจะน้อยลงในช่วงต้นๆครับแต่ก็คิดว่าถ้าผ่านไปสักปี2ปีคนอยากเที่ยวอ่ะพอการเที่ยวมันกลับมาธุรกิจพวกนี้น่าจะค่อยๆฟื้นกลับมาอย่างช้าๆครับ
อืม ค่ะ
อืม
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 ก็หมายความว่าจากปกติที่จะเที่ยวกันแบบประหยัดเที่ยวกันแบบอยู่ง่ายกินง่ายกลายเป็นว่าความที่โควิดเข้ามานี่มันก็ทำให้เราเนี่ยต้องปรับตัวแล้วเจออะไรที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมเนาะ
ก็คือ
ที่พี่ยอดต่อได้เลยนะคะ
ครับ
ก็พี่ยอดจะบอกแค่ว่า ตอนช่วงแรกๆอะมันแพงแต่ว่าหลังจากนั้นอะมันน่าจะถูกลงแบบ เป็นกราฟลงแบบพุ่งเลยอะครับเพราะว่าทั้งตลาดแรงงานทั้งตลาดแบบคนก็อยากจะทำธุรกิจเนาะถ้าเกิดโลกนี้ซาลงจริงๆนะครับ
ค่ะ เออๆค่ะอา
คิดว่าคงแข่งกันแบบดุเดือดมากทั้งสายการบิน
อื้อฮือ
อืม
ค่ะ
ทั้งที่พัก
ค่ะ
ทั้ง เรื่องการบริการต่างๆ
อ่า
และแถมแต่ละประเทศก็คงแย่งนักท่องเที่ยวเพราะว่า มันน่าจะเป็นความหวัง
อ๋อ
ที่ สำหรับแต่ละประเทศนะครับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยที่จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัว
ค่ะ
อ่าใช่คิดอยู่เหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็อยากกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมเนาะ
อืม อืม
อ๋อ
เพราะหลายๆประเทศอย่างประเทศเราอ่ะแค่บางจังหวัดอย่างภูเก็ตอย่างเงี้ยเราก็อ้างเราก็อิงกับการท่องเที่ยวสูงมาก
อืม
คือถ้าเกิดไปให้เริ่มต้นใหม่กับธุรกิจอื่นเศรษฐกิจด้านอื่นเนี่ยคิดว่าคนก็ต้องปรับตัวกันเยอะยังไงการท่องเที่ยวก็ต้องกลับมาแข่งกันเหมือนเดิมอยู่ดีเพราะคนแบบ
ค่ะ อืม
ปรับตัวไปใช้ชีวิตกับการท่องเที่ยวอยู่แล้วเงี้ยครับ
อื
แล้วก็เมื่อกี้นี้ที่น้องถามว่าเราต้องปรับตัวอะไรบ้างเมื่อกี้คิดอีกออกมาอีกอย่างหนึ่งแ
ม ค่ะค่ะ
ว่า
ค่เมื่อกี้เราแค่พูดเรื่องที่พักใช่ปะว่าเราอาจจะหาที่พักราคาถูกได้ยากขึ้นเนี่ยคิดไปถึงเรื่องที่กินนะว่าการกินเนี่ยเราอาจจะต้องคิดมากขึ้นกับการกินแต่ละครั้งด้วยเพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้ครับเช่นเมื่อก่อนอ่ะพี่จะพกกระบอกน้ำไปใช่ไหม
ค่ะ อา โอ้โฮ อา
แล้วก็ไปที่ไหนที่เขาให้กดน้ำดื่มได้เราก็กดเพื่อที่หนึ่งอย่างน้อยเราก็ไม่ต้อง
ก็ไปกด กิน อา
ใช่เราก็ประหยัดด้วยแล้วก็ช่วยลดไอตัวพลาสติกจากขวดพลาสติกทั้งหลายแหล่ที่มันกำจัดไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้พอมันมีโควิดอ่ะคิดว่าไม่รู้ว่าสถานการณ์แบบนี้จะทำให้เราอ่ะไม่สามารถจะช่วยโลกได้มากเท่าเดิมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราต้องไปกดน้ำกินร่วมกับผู้อื่นอ่ะโควิดมันก็ยังไม่ควรอย่างเงี้ยครับคิดว่าคนต้องปรับตัวเยอะมากเลยกับการเที่ยวในอนาคตอ่ะครับ
ค่ะ อื ม อืม
แล้วคิดว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะถูกมองข้าม
อืม
ให้ความสำคัญเป็นอันดับท้ายสุดเลยด้วยซ้ำในภาวะอย่างนี้ซึ่งมันก็จะส่งผลแบบ
โอ้จริง จริง ค่ะ
ค่อนข้างรุนแรงเลยคิดว่าครับอันเนี้ยน่าจะต้องระวังแล้วก็ประเทศที่ฟื้นตัวแล้วน่าจะต้องรีบมีออกนโยบายหรือช่วยผลักดันอะไรพวกเนี้ยอย่างเร่งด่วนเลยล่ะ
ค่ะ จริงๆค่ะพี่บอลพี่ยอดเพราะว่าเราสังเกตไหมคะว่าตอนนี้เราจะเน้นเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของโรคระบาดโควิดอย่างเช่นสมมุติว่าหีบห่อแพ็กเกจต่างๆเนี่ยนะคะจะหุ้มแล้วหุ้มอีกถูกไหมคะหรือการจะแบบให้มันหนาแน่นแน่นอนให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจและส่วนของผู้ประกอบการเขาก็สร้างความมั่นใจให้กับคนกินอะไรเงี้ยแต่เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่โอเปก็เห็นตรงกับพี่ๆว่า ความของเรื่องของการลดการใช้พลาสติกหรือปัญหาสิ่งแวดล้อมมันกลายเป็นเรื่องรองๆแล้วมันเหมือนกับ ต่อไปมันจะเป็น after shock ไหมอะที่แบบพอวันหนึ่งอ้าวเราเอาโควิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยโอ้โหสุดท้ายปัญหาที่เราต้องไปเผชิญอีกแล้วก็ต้องเหมือนกลับไปแบบเหมือนเรากลับ move on เป็นวงกลมอะพี่ๆด้วยหรือเปล่าหรือสิ่งที่พี่จะแนะนำอะไรว่าให้ในฐานะนักท่องเที่ยวหรือประชาชนคนไทยเราเนี่ยค่ะจะสามารถเขาเรียกว่ากระเตื้องขึ้นมาเร็วหน่อยดีไหมหรือยังไงพี่ๆพูดได้นะคะในฐานะที่ทางพี่บอลพี่ยอดก็ค่อนข้างที่จะ ตั้งใจนะคะมีโฟกัสตรงนี้มากเรื่องของการลดการใช้อย่างเช่นพลาสติกอืม
ก็จริงๆแล้วพูดในฐานะคนไทยก็ได้เพราะว่าถ้าพูดนักท่องเที่ยวก็อาจจะต้องไปอ้างอิงประเทศอื่นที่เราจะไปใช่ไหมครับแต่อย่างคนไทยเนี่ยเราเห็นและขนาดเราเองเราเป็นประชาชนคนหนึ่งเรายังเห็นแล้วว่าเราอะใช้พลาสติกเพิ่มขึ้นมากๆอาหารที่เราออกไปกินไม่ได้เราก็ต้องสั่งใช่ไหมครับมีแพ็กเกจเต็มบ้านไปหมดเลยกล่องช้อนอะไรพวกเนี้ยแต่เราก็กลับพบว่า2ปีที่ผ่านมาที่คนไทย
ได้ อ่า ค่ะ
ต้องลดความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมลงไปอ่ะแต่ว่ากระบวนการในการที่จะจัดการขยะมันไม่ได้ขยับเลยจากภาครัฐนะครับ
อืม
คือเรารู้แล้วว่าเราอ่ะเลี่ยงอาหารไม่ได้เรามีหน้ากากเต็มไปหมดเลยที่ทุกคนต้องใช้แล้วทิ้งมีโพลิเมอร์มีเส้นใยอะไรอยู่ๆก็เพิ่มจำนวนขยะมหาศาลเลยแต่ในช่วง2ปีนี้จริงๆแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะควรจะเริ่มจัดการเรื่องของการกำจัดขยะหรือการแยกขยะหรือสร้างระบบที่มันก้าวหน้ามากๆเพื่อให้ทันกับขยะที่มันเพิ่มขึ้นหลายๆเท่าอะครับแต่2ปีที่ผ่านมาเราก็เห็นแต่ความเงียบงันเนาะของผู้ที่ดูแลเรื่องนี้ในฐานะเราไม่รู้ว่าจริงๆหน่วยงานทำอะไรหรือเปล่านะแต่ในฐานะประชาชนอ่ะเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยจากหน่วยงานที่รับผิดชอบมาตลอด2ปีอะครับคิดว่าตอนนี้เราไม่ต้องหวังว่านักท่องเที่ยวจะสร้างโลกยังไงหรือ
อืม อืม
after shock มาเราจะตกใจยังไง
ค่ะ
ตกใจดีกว่าว่าทำไมรัฐบาลเราถึงยังไม่ตื่นตัวในช่วง2ปีที่เห็นขยะเพิ่มขึ้นต่อหน้าต่อตาขนาดนี้อย่างเงี้ยครับควรตกใจมากกว่าว่าเรามีผู้บริหารที่ทำอะไรกันอยู่ขยะมันมาตรงหน้าแล้วแต่ว่าระบบทุกอย่างก็อยู่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับและเชื่อว่าสถานการณ์แบบนี้จะเป็นไปหลังจากโควิดอีกหลายปีเพราะว่าอย่างน้อยเราเนี่ยเราก็เริ่มคุ้นเคยกับการสั่งอาหารออนไลน์แล้ว
อืม อืม เออน่าคิด ใช
ใช่ไหมครับต่อไปเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราไม่ต้องออกไปข้างนอกเราเริ่มติดสบายแล้วและจำนวนขยะมันก็จะเพิ่มขึ้นไปแบบนี้ครับซึ่งตรงเนี้ย
่ อืม อืม
เราเริ่มที่ตัวเองไม่ได้ทั้งหมดหรอก เราเริ่มได้ของพี่เนี่ยพี่ล้างเก็บภาชนะทุกอย่างแล้วก็นำเข้าสู่ระบบรีไซเคิลจะเอาไปขายจะเอาไปทำอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับแต่เรารู้ว่าทุกชิ้นที่เราใช้มา ถ้ามันถูกกำจัดไม่ถูกที่หรือเราส่งซาเล้งแล้วมันไม่เข้าระบบที่มันดีพอขยะมันก็จะยังอยู่แล้วประชาชนคนหนึ่งจะทำยังไงอะเรามีทางเลือกอะไรบ้างเราช่วยเริ่มที่ตัวเองเราจะเริ่มจากตรงไหนไปได้แค่ไหนถ้าเกิดส่วนกลางยังไม่มีระบบการจัดการขยะที่ดีพออันนี้แค่เรื่องขยะอย่างเดียวเนาะก็เลยรู้สึกว่าโอ้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คงต้องช่วยกันคิดอีกเยอะเลยอะครับ
ทีนี้ถ้าสมมุตินะพอเบสสมมติเล่นๆนะขออนุญาตสมมติเล่นๆสมมตินะคะ
เออ
ยังไม่สามารถเที่ยวได้ยังไม่สามารถไปได้ในอนาคตอันใกล้แล้วอันไกลไหมนะ เออพี่ๆคิดภาพตัวเองไหมว่าเราตัวเองจะทำอะไรต่อในอนาคต อันนี้คิดเล่นๆนะไม่อยากให้มันมีจริงนะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงพี่ๆจะไปยังไงพี่จะทำยังไงในอนาคตอ่ะ
จริงสำหรับพวกพี่เนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างที่คนอื่นอาจจะไปใช้ตามไม่ได้เนาะเพราะว่าอย่างหนังพาไปที่พี่ทำอะครับมันจะมาเป็น season อยู่แล้วพอจบ season ปั๊บเราก็จะหยุดไป2ปีบ้าง3ปีบ้างแล้วก็ค่อยดูใหม่ว่าเรายังอยากทำอยู่ไหมหรือสถานียังอยากให้เราทำต่ออยู่หรือเปล่าเราก็ประเมินแบบนี้มาทั้งหมดแต่ทุกๆ season นะครับดังนั้นในช่วงที่เราจบไปเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้กังวลเรื่องการรีบเดินทางมากนักเพราะรายการเราไม่ได้ออกอากาศต่อเนื่องอะครับ
อืม อืม
เรามีช่วงเราพักได้ ช่วงนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้กังวลต่ออนาคตมากนักอะครับเพราะว่าเราอาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้หรือช่องอาจจะไม่ได้อยากให้เราทำแล้วหนังพาไปมันหมดอายุของมันแล้วซึ่งเราก็จะตั้งรับแบบนี้ทุกๆปีครับก็เลยคิดว่าไม่ได้กังวลมากนัก
ค่ะ อ่า
ครับสำหรับงานเนาะ
เอาใจแฟนคลับหน่อยเอาใจแฟนคลับหน่อยพี่ๆชื่นชอบหนังนะ มีเล็งไหมคะว่าจะแปรเปลี่ยนสถานการณ์ว่าเอ๊ะเราจะผลิตหนังขึ้นมาหนังสั้นหรือว่าส่วนของสารคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะเป็นชิ้นงานใหม่ถ้าไม่ใช่หนังพาไปอ่ะมีไหมคะอันนี้เอาใจแฟนคลับเลยหลายคนอยากรู้เหมือนกัน
อืม
ตอนนี้ของเราก็เปิดเป็นช่อง YouTube
อ่า
ของเราแล้วนะครับเป็นช่อง บอลยอดไหนพาปังนะฮะไม่ใช่หนังพาไปก็เปิด
อืม
เอ้ย
ช่องไหนพาปังไปนะครับ
อืม
เลิศ
คือหนังพาไปเนี่ยก็จะเป็นงานที่ออกอากาศทางไทย PBS นะครับส่วนไหนพาปังเนี่ยก็เป็นช่องที่ตอนนี้เราก็คิดว่าเราอาจจะทำอะไรเล่นๆ
ค่ะ
ที่ไหนพาเราไปปังได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อ๋อ
ที่ไหนมันปังปังบ้างนี่ ก็อาจจะมีครับมียังมีวางโปรเจกต์อยู่แต่ว่า
นี่อันนี้
มันก็ไม่ค่อยยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่เพราะว่า คิดขี้เกียจคิดครับตอนนี้
<laughs>
<laughs> ขี้เกียจ
อะไรเนี่ย
คิดยังอะไรยังไม่เป็นรูปเป็นร่างต้องนิสัยอย่างเงี้ยแหละครับนิสัยเสียมากเรื่องพวกเนี้ย
<laughs>
ต้อง <laughs> ยอมรับจริงๆครับ
ค่ะ
แต่ก็มีครับมีช่องทางอยู่ที่ยังคิดว่าเอ้ยเราน่าจะทำประโยชน์อะไรได้ที่ทีวีห้ามพูดห้ามถามห้ามวิจารณ์ห้ามบอนห้ามบ่นห้ามบอกอะไรเงี้ย
อืม อันนั้นไง
อืม
เราอาจจะมาลงในช่องของเราได้เออ
ค่ะ เดี๋ยวเปียจะเตรียมหาโทรศัพท์มือถือเข้าไปกดไลค์แล้วก็ติดตามแล้วก็ Subscribe แล้วก็ตั้งเป็นอันแรกที่เห็นให้แจ้งเตือนเลยนะคะ <laughs> ทีนี้นะคะ
แจ้งตำรวจหรือเปล่าครับแจ้งเตือน
<laughs> ทีนี้พี่ถามหน่อยตอนนี้หลายคนอ่ะก็เข้ามาดูนะพี่บอลพี่ยอดเป็น FC เยอะมากเนี่ยตัวนี้ถ้าพี่ได้คุยกับ FC พี่หรือว่าคนที่เขาติดตามผลงานของพี่อะนะคะ เรื่องของสถานการณ์โควิดและตอนนี้คนที่ดูรายการของเราเป็นคนป่วยโควิดค่ะพี่บอลพี่ยอดเป็นคนป่วยโควิดทั้ง รักษาตัวเองแบบ2แบบนะก็คือรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านก็คือ Home Isolation แล้วก็ Community Isolation ที่ศูนย์พักคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างเงี้ยคือเป็นคนที่ดูเนี่ยถ้าเห็นพี่ยอดพี่บอลพี่ยอดนะคะอยากจะพูดอะไรกับเขาอยากจะให้กำลังใจอะไรส่งกำลังใจมาได้เลยค่ะตอนนี้
ก็อยากให้กำลังใจคนที่กำลังป่วยอยู่เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีใครอยากป่วยเราเข้าใจทุกคนเลยครับแล้วก็สิ่งที่เรากังวลมากกว่านั้นก็คือโอเคตอนนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนกำลังรักษาตัวเนี่ยก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะไม่รุนแรงใช่ไหมครับแล้ว
อืม
อ่า
ก็สามารถนั่งดูรายการได้เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่โชคดีกลุ่มหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าจากที่เรารู้มาเนี่ยเรารู้ว่าคนที่หลังจากหายจากโควิดแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกบางอย่าง
ภูมิ อ๋ออ๋อ
เช่นจะมีความรู้สึกผิดในใจจะมีปัญหาทางความรู้สึกเช่นหลายๆคนเนี่ยบอกว่าจะรู้สึกผิดเช่นเราป่วยเราทำให้คนรอบข้างในที่ทำงานเนี่ยต้องหยุดแล้วก็กักตัวไปด้วยมันจะมีความรู้สึกผิดที่ถมมาที่ตัวเราอะครับเต็มไปหมด
นั่นน่ะสิ
ซึ่งตรงเนี้ยอยากจะบอกทุกคนว่า มีหลายคนที่รู้สึกแบบนี้อาจจะไม่ใช่เราเป็นคนเดียว
อืม
แล้วก็เป็นภาวะที่ตอนนี้สังคมก็พยายามช่วยกันดูแลอยู่แล้วก็คิดว่า
อืม
ถ้ารู้สึกผิดก็พยายามบอกตัวเองว่าไม่มีใครตั้งใจที่จะเป็นแบบนั้นหรอก
อืม
แล้วก็ให้อภัยตัวเองนะครับจริงๆไม่ต้องให้อภัยด้วยเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้
อืม
เราไม่ได้ผิด
ตั้งใจจะเดินใช่
เราไม่ได้ผิดเลยครับต้องคิดอย่างนี้ว่าเราไม่ได้ผิด
อืม
เราเป็นผู้เคราะห์ร้ายในภาวะอย่างนี้แล้วมันอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดจริงๆครับ
อืม
คือก่อนหน้านี้เรามีโอกาสได้คุยวงเสวนาออนไลน์กับคนที่ทำงานเกี่ยวกับโควิดนะครับในชุมชนคลองเตยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อา
ที่รัฐไม่ได้สนับสนุนเขาต้องตั้งศูนย์กันขึ้นมาเองอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็พบว่า ปัญหาที่เขาเจออ่ะที่เขาต้องคอยช่วยเหลือเคสต่างๆอ่ะมันมีถึงขั้นว่าเป็นแม่เป็นข้อคนในครอบครัวเป็นภรรยาเนี่ย โดนไล่ออกจากบ้านเพราะติดโควิดพร้อมกับลูกแล้วต้องไประเหตุไปนอนสะพานลอย
อื้อฮือ
ซึ่ง
อืม
ศูนย์เนี่ยก็ไปช่วยเหลือไม่มีใครช่วยอะไรเขาได้ซึ่งก็งงมากว่าเฮ้ย นี่เราอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ในนรกมิกสัญญีเนี่ยทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราคิดเลยว่าความเข้าใจเรื่องโควิดของเราในการรณรงค์ว่าใครติดแล้วกักแบบเหมือนมันนำไปสู่ปัญหาหนึ่งก็คือมันนำไปสู่การที่คนทั่วไปไม่เข้าใจครับ
อืม อืม อ
คิดืว่าน่ารังเกียจแล้วก็คิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วอย่ามายุ่งกับฉันหรือเข้าใกล้อะไรอย่างเนี้ย
ม ค่ะ
คิดว่าตรงเนี้ยเราต้องทำความเข้าใจใหม่โดยเฉพาะคนที่ ติดโควิดเองอ่ะ คุณไม่อย่าไปคิดอย่างนี้เด็ดขาดครับเราเป็นแค่ผู้เคราะห์ร้ายเราไม่ใช่คนผิด
อืม
เรื่องนี้เกิดกับใครก็ได้อย่างที่พี่บอลบอกว่า
ค่ะ
อย่าไปทำร้ายจิตใจตัวเอง
อืม
อา
ต่อให้คนนอกทำร้ายเรายังไงเขาจะไม่เข้าใจยังไงขอให้อดทนเข้าไว้แต่ตัวเราห้ามทำร้ายจิตใจตัวเองเราต้องสู้กับโลกนี้ครับเราต้องสู้กับมัน
อื้อฮือ ค่ะฟังแบบนี้เออค่ะ
ใครก็เป็นได้ อืมมนุษย์ทุกคนเป็นได้ครับไม่ว่าจะสูงส่งแค่ไหนเป็นได้หมด
ใครก็เป็นได้ และเป็นโควิดก็ไม่ได้ผิด อ๋อ ถูกไหมคะ
ไม่ว่าจะป้องกันยังไงเพราะว่าโรคมันหาทางป้องกันความจริงแล้วมันก็ป้องกันยากมากเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ฉะนั้นก็อยากให้เคลียร์ใจตัวเองอย่างที่พี่บอลบอกก่อนครับเคลียร์ความรู้สึกนะครับ
อืมถือว่ามองมุมใหม่
แล้ว รักษาตัวก่อน
อืม
เอาชีวิตให้รอดครับ
อา
ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตตัวเองรอดนะครับแล้วก็เพื่อกลับไปสู้ใหม่
อืม
อดทนเข้าไว้ครับอืม
แล้วก็คนที่ป่วยเป็นโควิดแล้วก็นอกจากตัวเองอาจจะป่วยแล้วบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องอาชีพการงาน
อา
อืม
ธุรกิจร้านค้าที่ดูแลอยู่อันเนี้ยก็คิดว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าไหนๆมันมาถึงจุดนี้แล้วอะครับก็อยากจะให้คิดว่ายังไงก็ต้องเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดให้ได้อย่างที่พี่ยอดบอกแล้วก็บอกตัวเองว่าทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับถึงแม้ว่าไม่มีใครหรอกอยากที่จะล้มอะแต่ว่าพอมันล้มไปแล้วอะ
อืม
ก็ต้องลุกให้ได้ครับ ไม่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรเผชิญหน้ากับมันแล้วก็สู้กันไปครับเพราะว่าไม่ได้มีเราเป็นคนเดียวแล้วก็ไม่ได้มีแต่ประเทศเราที่โดนแบบนี้คนเดียวมันเป็นไปทั้งโลกครับมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วให้อภัยตัวเองเลยแล้วก็เริ่มต้นใหม่
ค่ะ อืม โอ้ ฟังแล้วแบบโห จริงๆว่าเปียกก็เป็นคนหนึ่งที่เคยติดโควิดนะพี่บอลพี่ยอดแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกันบางทีตัวเองจะไปไหนเนี่ยเฮ้ยฉันเคยติดโควิดแล้วอ่ะบางทีญาติๆหรือว่าส่วนของพรรคพวกเนี่ยเขาจะอยากเจอฉันไหมมันมีความรู้สึกนิดนึงนะคะซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆของเราอาจจะรู้สึกแบบนี้และก็ได้มุมมองจากพี่ๆคำแนะนำกำลังใจจากพี่บอลพี่ยอดถึงกรณีนี้ในส่วนของการที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยติดโควิด กับอีกอันนึงอันนี้สำคัญเหมือนกันในฐานะที่พี่บอลพี่ยอดเป็นนักท่องเที่ยวจะแนะนำสำหรับคนที่อยากไปเที่ยวอยากแบบออกแล้วอะอยากจะไปเที่ยวทั้งในประเทศต่างประเทศเนี่ยนะ ยังไงในสถานการณ์โควิดให้พี่บอลพี่ยอดแนะนำหน่อย
<laughs> แนะนำ
ยากมากเลย
เออ
ยังไงทำไมมันยากอะทำไมมันยาก
เพราะรู้สึกว่าระบบใหม่เนี่ยมันต้องเรียนรู้ไปหมดแล้วก็มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันเลยเนาะ
อ๋อ
อืม
ความจริงแล้วเออ จะแนะนำว่าจะไม่ให้เที่ยวก็ ไม่ได้อ่ะเออ
อืม
เออ
เอาจริงๆก็ต้องระวังตัวเองอย่างถึงที่สุดครับแต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องคิดครับว่าถ้าติดมาก็ไม่มันเป็นชะตากรรม <laughs> แต่เราระวังตัวนะต้องระวังตัวเออ
<laughs> โอ้โถ เพราะเราระวังตัวแล้วใช่ไหมเออ
ก็ต้อง
อืม
ก็ต้องมีวิธีรับมือกับตัวเองเพราะว่าอย่างที่พี่ยอดบอกว่าตอนเนี้ยเราเหมือนดำอยู่ในน้ำอ่ะเราไม่รู้ว่า สถานการณ์ที่เราเจอมันรุนแรงจนไม่ควรเที่ยวหรือว่าจริงๆมันควรเที่ยวเพราะว่าตอนนี้
อืม
ยอดผู้ติดเชื้อก็ยังคงติดนะหลัก10,000คนต่อวันอยู่ดีใช่ไหมครับคือก่อนหน้านี้มันยังไม่ถึงหมื่นเราก็สั่งปิดเมืองล็อกดาวน์ตกใจกันหมดเลยแต่วันนี้อยู่ๆก็เปิดเมืองในขณะที่ผู้ติดเชื้อก็ยังคงอยู่ในระดับ10,000เราเลยไม่รู้ว่า
อืม
จริงๆแล้วปัจจัยในการที่วิเคราะห์มันอันตรายหรือไม่อันตรายมันอยู่ที่ตัวเลขแบบที่เราเคยเชื่อหรือเปล่าหรือเพราะมันไม่มีคำอธิบายออกมาจากคนที่ออกนโยบายเลยนะครับดังนั้นเลยก็คิดว่าก็ต้องระวังเพราะว่าตอนนี้เราประเมินสถานการณ์จากทางภาครัฐอย่างเดียวไม่ได้แล้วเพราะเราคิดว่าเราอาจจะเชื่ออะไรเขาไม่ได้ทั้งหมดเพราะด้วยการบริหารด้วยอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องประเมินตัวเองครับว่าถ้าตัวเองมีวัคซีนแล้วหรือว่าเราดูแลตัวเองป้องกันดีพออย่างเงี้ยก็คิดว่าถ้าอยากเที่ยวก็เที่ยวได้แต่ก็ระวังตัวมากขึ้นตามที่เราเคยเป็นมาตลอด2
อืม ค่ะ อืม อ่า อืม
อืม
ปีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเอาไม่ได้งดเที่ยวนะอยากเที่ยวก็เที่ยวได้เนาะแต่ว่ากาดอย่าตกถูกต้องไหมคะดูแลตัวเองใช่ไหมพี่บอยพี่ยอดแนะนำซิสำหรับช่องทางใครอยากจะไปติดตามอะไรนะคะในช่องทางไหนบ้างนะคะให้พี่ๆนะคะฝากร้านได้เลยค่ะ
อืม
ก็สำหรับหนังพาไปนะครับตอนนี้ก็กำลังออกอากาศซีซั่น5อยู่ซึ่งก็อีกประมาณสักเดือนกว่าๆก็จะจบซีซั่นและเราออกอากาศมาประมาณ5เดือนแล้วนะครับ
อ่ะ
ใช่
ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะตามกลับไปดูหนังพาไปซีซั่นก่อนๆนะครับในแอปชื่อวิภา
อืม
VIPA
ค่ะ
นะครับเป็น
เรียกง่ายๆว่าวีป้านะครับ
<laughs> เออจำง่ายใช่ใช่
วิภา ครับ เป็นแอปของไทย PBS โหลดฟรีดูฟรี ก็จะมีหนังพาไปตั้งแต่เทปแรกซีซั่น1เมื่อ 10 ปีที่แล้วย้อนดูได้หมด เพราะว่าใน YouTube ดูไม่ได้แล้ว
อืม
ค่ะ
ส่วนใครที่อยากดูสดทางทีวีนะครับ หนังพาไปก็ออกอากาศทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งครับแล้วก็ย้อนดูซีซั่น5ใน
อ่า
YouTube ได้นะครับ แต่ว่าซีซั่นอื่นๆนะอาจจะต้องกลับไปดูในวิภาครับ
ค่ะ
ซีซั่นนี้สำหรับอาทิตย์นี้นะครับถ้าเกิดใครอยากไม่เคยดูเลยถ้าดูอาทิตย์เนี้ยจะเป็นครั้งแรกเลยครับที่ไปดูการปล่อยจรวด
ค่ะ
ที่ประเทศคาซัคสถานเนาะ
เออ โอ้ยเลิศ
อืม ซึ่งจะสำเร็จหรือไม่จะได้เห็นการปล่อยจรวดหรือไม่ยังคงเป็นปริศนาอยู่ถือว่าเป็นแบบไฮไลท์ของทริปเลยล่ะถ้าใคร
ใช่
ค่ะ
ยังไม่เคยดูนะครับและกำลังจะไปดูในอาทิตย์นี้อืม
เนี่ยสำหรับคนที่ยังต้องรักษาตัวหรือกักตัวที่ยังป่วยโควิดอยู่ตอนนี้นะครับ
เออ
ให้หนังพาไปเป็นเพื่อนได้นะครับ
โอ้
<laughs> ไปดูตั้งแต่ซีซั่นก่อนๆอย่างน้อยไปเที่ยวไม่ได้ ก็ไปเที่ยวทริปกับพวกเรา
ค่ะ
อืม
แบกเป้ไปพร้อมกับพวกเราในหนังพาไปได้ครับ
โอ้ใช่เลยเที่ยวทิปกับพี่ๆไปก่อนนะคะช่วงนี้ลุ้นกันเนาะนะคะส่วนของอาทิตย์ที่จะถึงนี้การติดตามของซีซั่น5แล้วก็ใครที่อยากจะเห็นพี่บอลพี่ยอดในเวอร์ชันที่ลอยตีนกาเนี่ยไม่มีนะคะ10 ปีที่แล้ว <laughs> เข้าไปที่วิภาแอปพลิเคชันแต่ตอนนี้ก็ไม่มีโอ้ไม่ต้องรอตัวเปียก็แบบ
มีอยู่นะ
หยอกหยอกก็คือเข้าไปได้นะคะในแอปพลิเคชันของวิภานะคะแอปพลิเคชันของไทย PBS แหละนะคะก็ไปติดตามพี่ๆได้สามารถดูย้อนหลังได้นะคะจะได้รู้เรื่องราวของคู่นี้ค่ะว่าการที่เขาบุกเบิกไปเที่ยวนะคะมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็วันนี้ได้มาแสดงทัศนะไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของมุมมองนักท่องเที่ยวอย่างเดียวแล้วนะคะวันนี้ที่แรกเนี่ยที่ปอเปียะเชิญพี่ๆมาพูดคุยกันนะคะอยากที่จะเห็นถึงมุมมองของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวต่างประเทศปรับตัวยังไงแต่กลายเป็นว่าเราเห็นอีกมุมหนึ่งเลยนะคะเป็นมุมทางเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของการที่ให้กำลังใจคนที่ติดโควิดเพราะว่า FC พี่ๆเนี่ยก็เหนียวแน่นแล้วก็เยอะแต่ที่แน่ๆนะคะก็รอลุ้นนะว่าถ้าเกิดครั้งหน้าถ้าเกิดจบซีซั่น5แล้วจะมีแบบซีซั่น6หรือนู่นนี่นั่นยังไงก็ฝากติดตามพี่บอลพี่ยอดด้วยนะคะวันนี้ปอเปี๊ยะขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับพี่บอลพี่ยอดขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ลาไปด้วยนี
ครับสวัสดี่ครับขอบคุณมาก
โลโก้นี้ ค่ะ
<laughs>
บ๊ายบายค่ะ